สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง พี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ 3 มกราคมปี 2024 นะครับ เป็นอย่างไรบ้างเราได้เข้าสู่ปีใหม่นี้ นี่ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ มีอะไรใหม่ๆที่พวกเราตั้งใจจะทำกันบ้าง ก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทุกท่านจะสามารถเริ่มต้นทำสิ่งที่ตั้งใจหมายไว้ให้สำเร็จเป็นอย่างดีในปี 2024 นะครับ ในเช้าวันนี้เราจะนำพี่น้องทุกท่านในการมาใคร่ครวญพระธรรมของพระเจ้าผ่านพระธรรมฟีเลโมน เป็น พระธรรมที่สั้นมากนะครับ คือกล่าวง่ายๆมีเพียงบทเดียวเท่านั้น และวันนี้อยากจะนำพี่น้องเราจะมาใคร่ครวญพระธรรมฟีเลโมนข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 20 เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เขาจากท่านไปชั่วระยะหนึ่ง เพื่อท่านจะได้เขากลับคืนมาตลอดไป เขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไป แต่ดียิ่งกว่าทาสคือเป็นพี่น้องที่รัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับข้าพเจ้าและสำหรับท่านเขาเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีก ทั้งในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคม และในฐานะที่เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นหากท่านถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน ก็จงรับเขาไว้เหมือนที่รับข้าพเจ้า ถ้าเขาทำผิดต่อท่านหรือเป็นหนี้อะไรไว้ จงคิดเอาจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเปาโลเขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเองว่า ข้าพเจ้าจะชดใช้ให้ ข้าพเจ้าจะไม่พูดเรื่องที่ท่านเป็นหนี้ข้าพเจ้าแม้กระทั่งตัวของท่านเอง นี่แน่น้องเอ๋ย ขอให้ข้าพเจ้าได้ ประโยชน์จากท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด และให้ใจของข้าพเจ้าแช่มชื่นในพระคริสต์ อาจารย์จะขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า รอคอยสิ่งที่ดีกว่าจากพระเจ้า ทำไมถึงตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่า รอคอยสิ่งที่ดีกว่าจากพระเจ้าหรือครับ ถ้าเราจำได้นะครับใน วันสองวันที่ผ่านมา อาจารย์โจก็ได้นำเราเท้าความถึงที่มาของจดหมายฝากฉบับนี้ก็คือจดหมายฝากจากอาจารย์เปาโล ถึง พี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟีเลโมน วัตถุประสงค์ของการเขียนจดหมายนี้ก็คือว่า ฟีเลโมนนั้นเขาเป็นเจ้าของทาสครับ และทาสของเขานั้นก็ชื่อว่าโอเนซิมัส โอเนซิมัสเนี่ยนะครับเขาเป็นทาสของฟีเลโมน โดยที่ฟีเลโมนเป็นเจ้านายทาสนะครับ และปรากฏว่า โอเนซิมัสซึ่งเป็นลูกทาสของฟิเลโมนเนี่ยเขาได้ทำบางสิ่งบางอย่างต่อเจ้านายของเขา เราเข้าใจว่าเขาอาจจะไปขโมย เงินหรือขโมยทรัพย์สินของเจ้านาย นะหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีไว้กับเจ้านายและในที่สุด เขาก็หนีไปทั้งที่เขาทำผิดต่อฟิเลโมนนะครับปรากฏว่าเมื่อเขาหนีไปนั้นเขาไปเจอใครครับไปเจออาจารย์เปาโลและในที่สุดโอเนซิมัสซึ่งเป็นทาสคนนี้ก็ได้รับเชื่อ เป็นบุตรของพระเจ้านะครับผ่านอาจารย์เปาโลและก็อยู่ร่วมใช้กับอาจารย์เปาโลด้วย ปรากฏว่าพอรับใช้ไปไม่นานอาจารย์เปาโลทราบว่าโอเนซิมัสนี้เป็นทาสที่หนีมาจากฟิเลโมนและอาจารย์เปาโลนี้เองนะครับ เราเชื่อว่าเขาเป็นผู้นำและขณะเดียวกันก็เป็นพี่เลี้ยงของฟิเลโมนด้วย เขาจึงคิดว่าเป็นการดีกว่าที่เขาจะคืนโอเนซิมัสให้กลับไปคืนดีกับเจ้านายเดิมของเขาก็คือฟิเลโมน ด้วยเหตุนี้นี่เองอาจารย์เปาโลจึงได้เขียนจดหมายฝากฉบับนี้ นะครับและให้โอเนซิมัสนั้นถือจดหมายฉบับนี้กลับไปให้เจ้านายเดิมของเขาก็คือฟิเลโมน เพราะฉะนั้นจดหมายฝากฉบับนี้จึงเปรียบเสมือนกับเป็น หนังสือนำตัว โอเนซิมัสให้กลับไปคืนดีกับฟิเลโมนนั่นเอง การที่อาจารย์เปาโลมีความตั้งใจที่จะคืนโอเนซิมัสให้กับฟิเลโมนนั้นเขาได้เขียนไว้อยู่ในพระคัมภีร์อย่างชัดแจ้งนะครับว่า บัดนี้เขาเชื่อว่าโอเนซิมัสนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในพระธรรมข้อที่ 16 เขาได้เขียนอย่างนี้นะครับข้อที่ 15 และ 16 เขียนอย่างนี้ว่า อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เขาจากท่านไปชั่วระยะหนึ่งเพื่อท่านจะได้ เขากลับคืนมาตลอดไป อาจารย์เปาโลบอกว่า ไม่รู้นะอาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าที่ต้องการให้โอเนซิมัสมีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องจาก ฟิเลโมนไปซึ่งอาจจะเป็นดู ด้วยสายตามนุษย์แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเนาะ เพราะเรารู้ว่าเขาอาจจะขโมยของหรือเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับเจ้านายของเขา นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้พูดไว้ในข้อที่ 18 เขียนอย่างนี้ว่าถ้าเขาทำผิดต่อท่านหรือเป็นหนี้อะไรไว้จงคิดเอาจากข้าพเจ้า นะ ข้าพเจ้าเปาโลเขียนด้วยมือของข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าจะชดใช้ให้ อาจารย์เปาโลทราบครับว่าโอเนซิมัสทำเรื่องอะไรไม่ดีกับฟิเลโมน แต่ต้องการให้ฟิเลโมนให้อภัยและคืนดีกับโอเนซิมัส โดยอาจารย์เปาโลเป็นผู้การันตีหรือผู้ค้ำประกันว่าอะไรต่างๆที่โอเนซิมัสทำไม่ดีต่อฟิเลโมนนั้น อาจารย์เปาโลจะเป็นผู้ชดใช้ให้ครับ อาจารย์เปาโลกำลังสอนฟิเลโมนว่า แม้ว่าในเบื้องต้นนั้นดูเสมือนว่าฟิเลโมนนั้นเขาเสียหายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าทาสของเขาได้หนีไปพร้อมกับทรัพย์สินที่เขาขโมยออกไป ไม่ว่าจะเป็นเงินก็ดีจะเป็นทรัพย์สินก็ดี แต่อาจารย์เปาโลกำลังบอกกับ ฟิเลโมนว่าในที่สุดพระเจ้ากลับคืนให้กับฟิเลโมนมากกว่าที่เขาได้เสียอีก เพราะอะไรครับ เพราะว่านอกจากที่เขาจะได้ โอเนซิมัสกลับมาในฐานะที่เป็นทาสที่จะมารับใช้เขาเหมือนเดิม และมากยิ่งกว่านั้นโอเนซิมัสตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่าเขาได้กลายมาเป็นลูกของพระเจ้า เขามีความเชื่อเดียวกันกับ อาจารย์เปาโลและก็ฟิเลโมน ดังนั้นเขาถือว่าเป็นพี่น้องในองค์พระเยซูคริสต์เช่นเดียวกัน โอเนซิมัสไม่เพียงแต่จะไม่หนีต่อไป แต่เขาจะรับใช้ฟิเลโมน อย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถ และอย่างเต็มใจในฐานะที่เป็นพี่น้องในพระคริสต์ด้วยกัน และเชื่อว่านับตั้งแต่นี้ต่อไปโอเนซิมัสเขาจะไม่ขโมยของ นะและก็ไม่หนีไปจากฟิเลโมนเจ้านายของเขาอีก และมากยิ่งกว่านั้นสิ่งที่ฟิเลโมนได้ก็คือทรัพย์สินที่เขาหายไปนะครับเป็นไงครับ มีอาจารย์เปาโลการันตีว่าอะไรที่ฟิเลโมนขโมยไปอาจารย์เปาโลจะคืนมา ก็แปลว่า แรกเริ่ม ฟิเลโมนอาจจะคิดว่าเขาเสียหายนะครับก็คือทาสคนหนึ่งขโมยของของเขาและก็หนีไป แต่ปรากฏว่าผลสุดท้ายเป็นไงครับกลับตรงกันข้ามเขาได้ทาสคนนี้กลับมาและเขาเชื่อว่าทาสคนนี้จะรับใช้เขาต่อไปด้วยความเต็มใจและไม่หนีอีกและมากยิ่งกว่านั้นเขายังได้ทรัพย์สินที่ทาสคนนี้ขโมยไปเป็นไงครับกลับมาอีกโดยมีอาจารย์เปาโลซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นอาจารย์เป็นพี่เลี้ยงของเขาเป็นคนการันตีให้ครับ นี่คือสิ่งต่างๆที่ ฟิเลโมนไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้อาจารย์ถึงทำไมถึงใช้คำว่ารอคอยสิ่งที่ดีกว่าจากพระเจ้าครับ อยากจะบอกเราว่าหลายครั้งหลายคราวนะครับเราได้บทเรียนเหมือนกับฟิเลโมนคนนี้ก็คือว่า อาจารย์เปาโลพูดว่าอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เขาจากท่านไปชั่วระยะหนึ่ง เพื่อท่านจะได้เขากลับคืนมาตลอดไป หลายครั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับเราบอกว่าเนี่ยนะเสียดายจริงทำไมมันไม่ได้เกิดขึ้นทำไมเราไม่ได้อย่างนี้ทำไมเราไม่ได้อย่างนั้นทำไมเราไม่ได้ดั่งใจเลยแต่รู้ไหมหลายครั้งเมื่อเราเสียสิ่งที่ดีแต่พระเจ้าคืนอะไรครับคืนสิ่งที่ดีกว่าให้กับเราครับ ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่7ข้อที่9ถึงข้อที่11เขียนดังนี้นะครับ มัทธิวบทที่7ข้อ9ถึงข้อที่11เขียนอย่างนี้ว่า ในพวกท่านมีใครบ้าง ที่เอาก้อนหินให้ลูกเมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อลูกขอปลาเพราะฉะนั้น ถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกที่ขอต่อพระองค์ เป็นพระสัญญาจากพระเจ้านะครับว่า พระองค์ นะเมื่อเราทูลขอสิ่งที่ดีจากพระเจ้า และพระองค์พิจารณาแล้วเห็นว่ามีอะไรที่ดีกว่าต่อลูกของพระองค์แล้ว พระองค์จะประทานสิ่งที่ดีกว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่เราทูลขอต่อพระองค์สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เรานึกเองด้วยซ้ำไปสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่เราคาดคิดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นพี่น้องครับพระคัมภีร์ถึงบอกไงมีไหม ที่ลูกขอสิ่งที่เล็กๆ แต่เมื่อคุณพ่อคุณแม่เห็น ควรจะให้สิ่งที่ดีกว่าเขาก็จะให้สิ่งที่ดีกว่านั้นมิใช่หรือฉันใดฉันนั้นเมื่อเรารักลูกของเราอย่างไรพระบิดาของเรารักเรามากยิ่งกว่านั้นมากครับ ถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรจากข้อพระธรรมในวันนี้ อาจารย์เชื่อว่าเราได้รับบทเรียนที่ดีมากที่สุดข้อหนึ่งสำหรับปีใหม่นี้นะครับก็คือ พระเจ้าอาจจะไม่ได้ให้สิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วหรือ good สำหรับเราแต่พระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีกว่าหรือ better ให้กับเราเสมอครับ เหมือนอย่างฟีเลโมนที่ดูเหมือนว่าเขาจะเสียทั้งทาสไปนะครับแล้วก็เสียทั้งทรัพย์สินเงินทองที่ถูกขโมยไปแต่ปรากฏว่าในที่สุดเขาได้ทั้งทาสที่สัตย์ซื่อทาสที่รักเขาทาสที่จะไม่ทิ้งเขาไปอีกกลับคืนมาและมากยิ่งกว่านั้นทรัพย์สินทุกอย่างที่เขาได้สูญหายไปเขาได้กลับคืนมาโดยมีอาจารย์เปาโลเป็นผู้การันตีทรัพย์สินที่เขาหายไปทั้งหมดด้วยซ้ำไป ดังนั้นพี่น้องที่รักครับในปี 2024 นี้ จึงอยากจะให้พวกเราอธิษฐานทูลขอเพื่อเราจะขอสิ่งที่ดีจากพระเจ้าและเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพระเจ้าจะเป็นยังไงครับพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีกว่าให้กับพวกเราทุกคนครับ เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างของโอเนซิมัสกับฟิเลโมน เมื่อเขาได้ทูลขอสิ่งที่ดีจากพระเจ้า แต่ในที่สุดพระองค์ประทานสิ่งที่ดีกว่าให้กับเขา พระองค์เจ้าข้าขอให้สิ่งนี้เป็นบทเรียนที่จะสอนใจลูกของพระองค์ทุกๆคน ที่เราจะเชื่อวางใจและรอคอยสิ่งที่ดีกว่าจากพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอให้ปี 2024 นี้เป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ปี 2024 นี้เป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านมา และขอให้ปีนี้พี่น้องทุกท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าทั้งอาชีพการงานและพันธกิจการรับใช้ด้วย ขอพระองค์ทรงนำพี่น้องทุกคนในปี 2024 นี้ ให้เป็นปีที่รุ่งโรจน์สำหรับทุกคนตลอดไปด้วยเถิด จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ด้วยการสำนึกในพระคุณของพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ และก็สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ